สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยก็มาอยู่บ้านเซียนเจ็ดนะคะเซียนเจ็ด นะคะอ่างวดที่แล้วนะคะเนาะเลขวิ่งเก้าเข้าเต็มๆเลยค่ะเข้าเต็มๆอ่างวดนี้ก็เข้ามาตามอีกเนาะค่ะตามความฝันแล้วก็เลขคำนวณนะคะเนาะว่าเพิ่นสิคำนวณได้แบบใดฝันแบบใดนะคะเพิ่นบอกว่าฝันดีเนาะค่ะฝันแบบนี้สิเข้าสู่งวดเนาะค่ะเนาะถูกตลอดเข้าทุกงวดถ้าฝันแบบนี้เนาะค่ะแล้วก็ อ่ามั่นใจเนาะค่ะเนาะไปอ่าเพชรพารวยสิพาไปสอบถามเนาะค่ะว่าเพิ่นฝันแบบใด อันใดตัวเลขตัวใดเนาะค่ะเนาะในงวดวันที่ สิบหก กันยาเนาะค่ะเนาะสิบหก กันยาหกเจ็ดเด้อค่ะไปเราไปถามตัวเลขกับเพิ่นเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยเนี่ยเด้อค่ะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะอ่ะเราไปสอบถามตัวเลขกับเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะไปเลยค่ะ
ก็ได้กราบในหลวงก็ก้าวมาจริงๆด้วยนะครับเต็มเต็มนะ
ใช่ ครับ
งวดนี้เล่างวดนี้ที่จะปล่อยเลขเดียวคือเลขอะไรเลขฝันหรือเลขอะไรครับ
เลขคำนวณ
เลขคำนวณ
อืม เลขฝันก็มีอีกตัวหนึ่ง คำนวณได้ตัวหนึ่ง
เล่า เล่าความฝันก่อน
<laughs> ฝัน ผมฝันอย่างนี้มันชอบเข้าตลอดเลย ฝันว่ามีเพศสัมพันธ์
อืมมีเพศ
ฝันว่ามี
อ๋อ
สัมพันธ์
เพศสัมพันธ์กับผู้หญิง
อืม
ฝันว่ามีอะไร
แล้วนี้ก็เลยตีได้สองตัว เออ ฝันอย่างนี้เข้าตลอดเลยฝันว่ามีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง คิดว่าได้แล้วแหละ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอดูสถิติเซียนเจ็ดก่อนนะคะงวดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
ก็ วันมาเข้าแค่เก้า
เข้าเลขเก้า
ฟันเลขเก้าก็มาเก้าเลย
เออใช่เนาะ
สถิติที่เข้ามากี่งวดแล้วคะ
เข้ามา เข้ามาสิบสองงวด
สิบสองงวด
อืมมีงวดเมื่อกี้
ที่หลุดเนาะ
เข้าแค่เก้า
เข้าเป็นเลขวิ่งเนาะ
หลุด
แต่ว่าเข้าเลขวิ่งอยู่เน้นเก้า
เนี่ยนี่เข้าเก้า
เน้นเก้า
อืมตัวนี้ก็ วันนี้ภาวนาให้มันออกระวังวันนี้คำนวณได้ใช่ไหม ขอให้มันเข้าเถอะวันนี้ถ้าเข้าจะให้ต่อเลย อืมว่า
อืม
น่าจะมา วันนี้ฟันแล้ว ฟันให้แล้ววันนี้
เอาเลขเมื่อยก่อนค่ะมีบ่ค่ะเลขเมื่อย
ไม่
บ่มีบ่ค่ะ
อืม มี
บ่มีเมื่อยบ่มีแลน
ไม่มีแต่มีเต็มเลย
จับให้เลยเต็มเต็มสามตัวเลย
อืมจะไม่ให้เลย ตัวสองตัวสามตัว
ค่ะ
แต่ว่าเน้นตัวเดียว
ตัวเดียวเน้นตัวเดียว
เน้นตัวเดียว
อืม
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
คู่เดียวหางเดียว
หางเดียว หางเดียวเหมือนเมื่อที่แล้วแต่มาเก้า
ฟันแบบนี้เคยฟันไหมหรือว่าไม่เคย เคยฟันแบบนี้ไหมแต่ก่อน
<laughs> ฝัน
เข้าไหมถ้าฟันแบบนี้
ฝันอย่างนี้ เลขเก้าเจ็ดจะมา
นี่เกาจิตจะมา
ใช่
อืม
ฝันอย่างนี้เลขเก้าเจ็ดจะมาฝันอย่างนี้แหละฝันมันเรียกสัมพันธ์กับผู้หญิง ฝันไปโอ้ฝันฝันดี มันจะชอบเข้าเก้าเจ็ดอย่างนี้
อืม
ฝันดี
ฝันดีตื่นมาสดใสเลยนะครับ
อืม
เก้าเจ็ดจะมา
แต่ว่าอันตัวเดียวที่คำนวณนี่จะให้ พันเปอร์เซ็นต์เลย เน้นเลย
เลขคำนวณนี้ที่เข้านี่ที่ผ่านมา คือว่าถ้าสมมติว่าเลขออกนี่คำนวณได้เลยกี่วัน
อืม คำนวณได้สองวัน
สองวัน
สองวันคือคำนวณให้เลย ครับ
ก็ถือว่าให้ตัวเลขแม่นอยู่นะสิบสองงวด
ค่ะสิบสองงวดติดเนาะ
สิบสองงวดติด
สองงวด
ตอนนั้นก็ให้กับช่องคนมีฝันเนาะ
อืม
ที่ให้สองอะไรนะ
สองแปด สองแปดเข้าเต็มเต็มเลย
ตัวเดียว
แล้วแล้วงวดไหนที่เข้าบนล่างอ่ะ
งวด งวดก่อนครับ
งวดก่อนเนาะ
อืมงวดสองแปด
กับอะไร
ออกสองแปดกับอะไรนะตอนนั้น
เอ่อเจ็ดหกเจ็ดหก
หกเจ็ดเจ็ดหกไหม
เจ็ดหกเจ็ด
อืม
อืม
หกเจ็ดเจ็ดหก
ครับ เข้าบนล่างเลยวันนั้น วันนี้ก็จะฟันให้ตัวเดียว แล้วก็เลขวิ่งตัวเดียวเหมือนกัน
เอาเลขที่โดดเด่นที่สุดในตัวเดียวคืออะไรคะ
วิ่งวิ่ง สอง
สอง
เด่นสุด
วิ่งสอง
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 วิ่งสองไว้หลักหน่วย
ได้หลักหน่วย
วิ่งสองไว้หนักหน่วย
อืม อืม วิ่งสองไว้หลักหน่วย
หมดเลยวิ่งเก้ามาเก้ามาจริงนะนี่วิ่งสอง
ครับ วิ่งสอง
สองตัวเดียว
ครับผม
สองให้อยู่หลักหน่วย
สองอยู่หลักหน่วย
ที่เด่นที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่
สองหลักหน่วย
ส่วนให้ตัวเดียว
แล้วความฝันนี่ตียังไงความฝัน
ความฝันนี่ ฝันนี้ผมชอบตี ชอบตีเป็นเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าศูนย์
เจ็ดเก้าเก้าศูนย์
ส่วนท้าย คืองวดที่ผ่านมานู่นหลายเดือนที่แล้วฝันนี้แหละ ออกเก้าเจ็ด
อืม
วันนี้เลยออกเก้าเจ็ด
ค่ะ
ผมก็เลยตีไปเอ้วันนี้ก็เลยตีไป ถือว่าออกเก้าศูนย์เก้าเจ็ดแล้วก็เลยตีไป
อืม
แต่คำนวณได้ก็คือตัวเดียว
ตัวเดียว
วิ่งก็คือวิ่งสอง
ค่ะ
วิ่งสองเลย
วิ่งสอง
ค่ะหนึ่งแล้วเขียนได้หรือเปล่า
วิ่งสอง
ปากกาไม่ได้เอา
มีประกาศธรรมดาไหม
การธรรมดา
เขียน
ไม่มีแล้วหมดหมดเลยหมดหมึก พรุ่งนี้ซื้อ
อะไรขึ้นหน้าจอไว้ให้เนาะ
อืม
อ่ะสำหรับเซียนเจ็ดนะคะขึ้นหน้าจอ
ปากกาก็ไม่มีเนาะลืมเลย
ตัวเลขโบเลข
ไว้ให้
เอฟ ซี ประกาศไม่ได้มานะครับอ่ะ
มีตัวไหนบ้างเนาะค่ะ
เน้นเลย
ค่ะ
อยากให้ เอฟ ซี ได้
จ้ะ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสอง
อืมกลับด้วยซื้อ
สอง
พิมพ์เอฟซี
เลขต้องกลับ
ค่ะ
กลับเลยหนึ่งสอง
หนึ่งสองสองหนึ่ง
ซื้อเลขต้องกลับหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสองสอง
สอง
สอง
หนึ่งอ่ะ
อืม ฟันก็คือวิ่งวิ่งสอง
วิ่งสอง
วิ่งสอง
หลักหน่วย
วิ่งสองหลักหน่วย
อ่าซื้อเลขต้องซื้อกลับด้วย
ครับ
แล้วก็จะมีเลขฝันก็จะมีผมตีได้ก็จะมีเก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ก็เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าศูนย์เก้าเจ็ด
ให้กลับตัวด้วยนะ อืม
เก้าศูนย์เก้าเจ็ดคือเลขฝันเนาะค่ะ
ใช่ แต่ว่าเลขที่วิ่งสุดๆคือคือวิ่งสองเลยครับ
วิ่งสอง
วิ่งสอง
วิ่งสองครับวิ่งสอง
ตัวเดียว
วิ่งสองเน้นเลย
ที่ว่าหนึ่งสองนี่เป็นคำนวณบ่ค่ะ
แค่คำนวณ
อ๋อ เป็นเลขคำนวณหนึ่งสอง
อืม
เม็ดเดียวเลยเหรอ
นี่คำนวณ
เม็ดเดียว
เม็ดเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เลขคำนวณเม็ดเดียวตัวเดียว
เม็ดเดียวเลย ยังไงก็เข้าวันนี้
ยังไงก็เข้า
หลักหน่วยชอบมากสอง
หนึ่งสองนี่จะเป็นหนึ่งกับเจ็ดแทนกันได้ไหมคะแทนกันได้ดิ
ด้วยแต่ผมฟันหนึ่งสองฟันเลย
ฟันหนึ่งสองไม่ต้อง
ฟันหนึ่งสอง
ดูในเสื้อ มันมีตัวไหนอ่ะ
หนึ่งเจ็ด
โอ้ยนี่เคยออกแล้ว
ออกไปแล้ว
อืม
ออกมาแล้วไม่ออกออกยาก ออกยากครับฟันเลยก็คือวิ่งสอง
วิ่งสอง
ค่ะ
ฟันหนึ่งสอง สองหนึ่ง
วิ่งสองฟันหนึ่งสอง
อืม สองหนึ่งหนึ่งสองนี่ผมฟันล่างนะ
ค่ะ
จะซื้อบนด้วยก็ได้ซื้อกลับด้วยก็ได้
ค่ะ
อืม
อืม
ฟันล่าง
ยังไงก็มาครับ นี่
ยังไงก็มาหนึ่งสอง
เจ็ดเก้ากับศูนย์เก้านี่เลขฝัน
ไม่เลขฟันเลขฟัน
ค่ะ เลขฝัน
ส่วนมากฟันสีเขา
ค่ะ
ฟันแบบนี้ดีเนาะถือว่าดีเด้
ฝันอย่างนี้จะมีจะเข้า
ค่ะ
ใช่ถ้าฟันแบบละมกละมกอ่ะ
อืม ฝันเข้า
เนาะ
ฝันนี้จะเป็นเลขคู่ไหมคะ
ไม่คู่
ไม่ไม่คู่
มีทางคู่
ไม่คู่
อื
แต่ว่า
ถ้าสามตัวจับได้ไหมสามตัวเนี่ย
ม
สามตัวแปด หนึ่งสอง
แปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสองสามตัวแปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสอง
ครับฟันก็คือหนึ่งสองชอบมาก
ค่ะ
หนึ่งสองชอบ
ภาวนาให้ออกอะ เอฟ ซี ได้มีเงินใช้
ค่ะ
อืม
แปดหนึ่งสองสามตัว
ครับแปดหนึ่งสองสามตัว
ตัวเดียว
ครับ
นะครับสามตัว
แต่ว่าเน้นล่างนะ ซื้อล่าง หนึ่งสองซื้อล่าง
หนึ่งสองล่าง
หนึ่งสองคือล่าง
อืมอืม
มั่นใจมากเน้นเน้นล่างค่ะหนึ่งสอง
ซื้อล่าง ครับ มั่นใจ
หนึ่งสอง
อืม
ล่าง
สองล่างเน้นล่าง
แต่ไม่ชอบเลขคู่
ไม่ชอบเลขคู่ไม่เคยเข้า ทำมันได้ไม่เคยเข้า แล้วก็ปีนี้ไม่ค่อยมาเหมือนกัน
ใช่เนาะ
แค่ไม่มาเลย
อืม
ก็เลย ก็เลยหลักหน่วยอะ <coughs> ปันเป็นสองเลย นี่แหละ เอฟ ซี จะได้มีเงินนี่แหละงวดหกนี่แหละ อืม
โค้งสุดท้ายมีไหมคะโค้งสุดท้าย
เสียดาย โค้งท้าย ท้ายก็เน้นตัวเดิม
ตัวเดิม
ตัวเดิมนี่แหละ
ตัวนี้
ปันหนึ่งสองนี่แหละ
หนึ่งสองโค้งสุดท้ายฟันหนึ่งสอง
อืม ครับปันหนึ่งสอง
อันนี้ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายเลยเนาะเพราะว่าเหลือวันสองวัน
อืม ใกล้แล้ว มัน ใกล้ได้เงินเข้ากระเป๋าแล้วอืม
ครับ
หมดแล้วเสียดายโอ้ยเสียดายครับเข้าแค่เก้า
มาจริงๆเนอกเลขสัญจรนี่แหละเข้าจริง
โอ้ยงวดก่อนผมได้เยอะ <coughs> เมื่อก่อนได้เยอะเข้าทั้งบนทั้งล่าง
งวดสองแปดเนาะ
อืมสองแปดแล้วก็หกเจ็ดเจ็ดหกเข้า
อืม
อืม
ก็บนล่างเลย
แต่งวดเมื่อกี้ถ้าเล่นเลขวิ่งอะนะได้เต็มเต็มเนาะ
ครับ ไม่เล่นเล่นวิ่งซื้อ
วิ่งเก้าเน้นเน้นเก้านะ
ลืมเล่นวิ่ง อืม อืมแต่ว่าเน้นๆคือหนึ่งสอง อยากอยากให้ซื้อ อยากให้ซื้อมากเลยตัวนี้ มา รับรองเลยมา
ก็ไม่เยอะเนาะ
เหมือนมากชอบเลขไหนมันจะมา เหมือนชอบเก้าเก้าก็มา
อืมอันนี้ชอบสอง
งวดนี้ชอบสองสองก็จะมาอีก
อืม
สองก็จะมาอีกนะครับ
มาแน่ผมว่ามาแน่ยังไงก็มา อยากฝากไว้ อันนี้โค้งท้ายแหละ
ค่ะ
ถือว่าโค้งท้ายเลย
เนี่ย
ว่าสิบสี่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ย้ำตัวเลขอีกครั้งหนึ่งเป็นเลขอะไร
อืม
โค้งสุดท้าย
บ้างครับเมื่อกี้นี้
หนึ่งสอง
หนึ่งสองแล้วก็
เน้นล่างแต่ว่าซื้อกลับด้วยนะครับ
ครับหนึ่งสองแล้วก็
ใช่แล้วก็เก้าศูนย์แล้วก็เก้าเจ็ด
เลขอะไรอีกครับ เก้าศูนย์กับเก้าเจ็ด
เลขมีสามตัวแค่นี้แหละ
ค่ะสามตัวก็แปดอะไรนะแปดหนึ่งสองเนาะ
แปดหนึ่งสอง สามตัวครับ
ค่ะ
อืม
แปดหนึ่งสองสามตัว
ครับแปดหนึ่งสอง สองตัวก็หนึ่งสอง
ค่ะสองตัวหนึ่งสอง
อยากให้ซื้ออยากให้ซื้อหนึ่งสองซื้อมากเลยชอบมากมาก
ค่ะ
ผลเลขฟันนะเก้าเจ็ดเก้าศูนย์
ค่ะ
ยังไงก็เข้าครับ อืม
ตั้งไว้เฉย
นั่นแหละ
ค่ะงวดนี้เนาะคะเนาะเซียนเจ็ดอ่าเลขคำนวณเพิ่นกับหนึ่งสองนะคะเลขฝันกับเก้าเจ็ดกับเก้าศูนย์เด้อค่ะ อ่าถ้าเข้าอีกงวดนี้เพิ่นให้ต่องวดเนาะค่ะเนาะฝันแบบนี้อ่าตัวเลขเพิ่นมักเข้าถูกตลอดเนาะค่ะเนาะเพิ่นเน้นเน้นนะคะเน้นหนึ่งสองล่างนะคะเน้นหนึ่งสองล่างอ่ะคลิปนี้อ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจพารวยในเด้อค่ะคนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะ คนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะค่ะเนาะ เน้นเน้นนะคะหนึ่งสองนะคะเนาะเลขความฝันเจ็ดเก้ากับศูนย์เก้านะคะเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ